สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับ เอ่อเขาบอกว่าโครงการนะครับคนละครึ่งพัดนะครับสิทธิ์คนละครึ่งพัดนะครับในปีสองพันหกสิบแปดมาแล้วนะครับก็คือรวมสิทธิ์นะครับประโยชน์และวิธีลงทะเบียนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่นะครับ เออเขาบอกว่าอัปเดตตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลานะครับหกแปดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งพัดนะครับสองพันหกสิบแปดใครใช้ได้บ้างนะครับก็จะมีเป๋าตังกับคนละครึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพกันนะครับโอเคไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อให้เห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะอ่าโอเคนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้นะครับเขาบอกว่าโครงการคนละครึ่งพัดนะครับในปีสองพันหกสิบแปดมาแล้วนะครับรวมสิทธิ์นะครับนี่นะครับประโยชน์เนี่ยและวิธีการลงทะเบียนนะครับครบจบในบทความเดียวนะครับไปถึงว่า บางคนถามว่าแล้วมันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับถ้าเรามีคนละครึ่งพัดนะครับอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สิทธิ์คนละครึ่งเดิมนะกับเอ่อ วี เอส เนี่ยคนละครึ่งพัดนะครับ วี เอส ก็คือกลับนะครับอ่าคนอ่าสิทธิ์คนละครึ่งเดิมนะครับสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์คนละครึ่งเดิมๆอันเก่านะครับกับสิทธิ์คนละครึ่งพัดนะครับอันไหนปีหกแปดปีสองพันหกสิบแปดดีกว่ากันนะครับต่างกันอย่างไรนะครับก็คือ เขาบอกว่ารายละเอียดนะครับโครงการเห็นไหมเราดูตรงนี้นะครับสิทธิ์คนละครึ่งเดิมเนี่ยเห็นไหมกับสิทธิ์คนละครึ่งพัดปีหกแปดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการไปเสิร์ชหาข้อมูลมาแล้วนะครับอ่า <coughs> ก็คือเขาบอกว่าอัตรารัฐช่วยจ่ายเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้าเป็นเอ่อคนละครึ่งเดิมนะวันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับกับคนละครึ่งเดิมกับคนละครึ่งพัดนะครับอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งพัดในปีสองพันหกสิบแปดที่เขาอัปเดตมาไม่นานนะครับตั้งแต่เดือนตุลาปีหกแปดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับสิทธิ์คนละครึ่งเดิมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิทธิ์คนละครึ่งเดิมๆอันเก่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งพัดนะครับปีหกแปดอันใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตัวตัวใหม่กับตัวเก่านะครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับวงเงินที่ใช้จ่ายต่อวันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วอันนี้ของใหม่นะครับจะเป็นสองร้อยบาทถ้าเป็นคนละครึ่งพัดนะ บางคนถามว่าคนละครึ่งเดิมเนี่ยเท่าไหร่นะครับที่ผมอธิบายนะผมก็ได้อธิบายนะครับตั้งแต่ตอนผมพูดไปแล้วนะ ว่าสิทธิ์คนละครึ่งเดิมอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็นสิทธิ์คนละครึ่งพัดในปีสองพันหกสิบแปดนะครับในปีสองพันยี่สิบห้าในเดือนตุลามันจะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ แล้วผู้มีสิทธิ์ใช้นะครับคนละครึ่งเอ่อคนละครึ่งไทยนะครับคนละครึ่งเดิมนะครับกับคนละครึ่งพัดนะครับ <coughs> อันนี้คนไทยอ่ะอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับไม่ถือบัตรสวัสดิการนะครับอันนี้เขาบอกว่าคนละครึ่งพัดเนี่ยสิบหกปีขึ้นไปในวันที่ลงทะเบียนไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอ่า แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับใช้ในโครงการคนละครึ่งคือเป๋าตังนะครับคนละครึ่งเดิมอันเก่านะครับกับคนละครึ่งพัดนะครับเขาเรียกว่าเป๋าตังนะครับสองอันนี้คนละครึ่งเดิมกับคนละครึ่งพัดเขาเรียกว่าเป๋าตังนะครับจะเป็นถ้าเป็นแอปเดียวกันนะ อ่ามันจะเป็นแอปเป๋าตังอันเดิมเหมือนอันเก่าเลยตอนที่เรามีคนละครึ่งตั้งแต่ปีตอนไหนอะปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีสองห้าหกสี่นะครับถึงปีสองห้าหกสามนะครับต่อมาปีสองห้าหกหกนะครับหรือว่าปีสองห้าหกเจ็ดนะครับจะเป็นคนละครึ่งเดิมนะครับถ้าเป็นคนละครึ่งพัดมันจะกลายเป็นปีสองห้าหกแปดแล้วนะครับอันนี้ปีสองห้าหกแปดนะอย่าเข้าใจผิดนะครับคนละครึ่งพัดคือปีสองห้าหกแปดถ้าเป็นอันใหม่เพราะว่ารัฐบาลได้อัปเดตใหม่มาแล้ว นะครับถ้าเป็นคนละครึ่งเดิมมันจะเป็นนายกคนเก่านะครับถ้าเป็นคนละครึ่งพัดมันจะเป็นนายกคนใหม่นะครับพอเข้าใจไหม วงเงินที่เราสามารถใช้ตลอดไปนะครับตลอดโครงการเนี่ยแปดร้อยถึง สี่พันห้าร้อย บาทแล้วแต่เฟสเลยนะครับอันนี้คนละครึ่งเดิมนะอันเก่านะครับเป็นคนละครึ่งที่ใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วใช้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นอันเก่านะครับที่เขามีมานานแล้วตั้งแต่ปี หกสามถึงปีหกสี่แล้วก็ปีหกห้าถึงปีหกหกนะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับอ่าผู้ยื่นแบบภาษีนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับตลอดต่อคนต่อโครงการเลยนะครับแล้วก็ผู้ยื่นไปแบบภาษีนะครับ สองพัน นะครับ สองพัน บาทถึง ต่อคนนะครับตลอดโครงการนะครับพอเข้าใจไหมครับอ่า อันนี้มันจะมีหน้าลงทะเบียนให้นะครับเราก็สามารถดูได้เลยนะครับอ่า อันนี้ของเรานะครับ เขาบอกว่าโทรศัพท์ที่เราสามารถใช้ได้นะครับให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะ <coughs> ว่า อันเนี้ยที่ผมมาพูดวันเนี้ยนะครับการติดตั้งแอปนะครับเป๋าตังเปิดแอปพลิเคชัน App Store หรือว่า Play Store นะครับหรือว่า Google Play นะครับรองรับโทรศัพท์เนี่ยที่ใช้ใน Android สิบ ขึ้นไปนะครับถ้า Android ต่ำกว่า ห้า ไม่สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้แต่ Android ผมเป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับหรือว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ก็สามารถเข้าแอปได้นะครับแต่สมัยนี้เป็นเวอร์ชันสิบสี่ แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนโทรศัพท์กันใช่ไหมเป็นเวอร์ชันสิบสี่ สามารถเข้าแอปได้แล้วนะครับขึ้นไปเนี่ยหรือว่า iPhone นะครับที่มี ปฏิบัติการ Android อ่ะนะครับ iOS ใช่ไหม iOS กับ Android Android อ่ะมันจะสิบนะครับถ้าเป็น iOS สิบห้าจุดศูนย์ ครึ่งขึ้นไป นะครับพิมพ์คำว่าเป๋าตังใช้เอ่อในช่องค้นหานะครับเลือก get หรือเลือกติดตั้งนะครับ get ก็คือติดตั้งนะครับพอเข้าใจใช่ไหม อ่ะ บางคนบอกว่าแล้วเราเนี่ยแล้วเราสามารถถามธนาคารกรุงไทยได้ตรงไหน นะครับ วิธีการถามนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาสอน นะเพราะว่าบางทีผมยังไม่เคยสอนวิธีการติดตั้ง นะครับ ถามว่าสิทธิ์คนละครึ่งมันจะได้วันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการถามนะครับ ไปที่ไลน์ของเรา อันนี้เป็นไลน์หลักนะไลน์ของผมนะครับ อันนี้ นะครับ ไปที่กรุงไทยคอนเน็กนะครับ ไปที่ถามเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนละครึ่งพลัสนะครับ เราก็กดถามไปกดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพามาสอนนะครับอ่ากดตรงที่คำว่าคลิกนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปึ้งอ่ามันจะมีเมนูให้เราให้เราถามเลยว่า มันจะมีวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับ หรือว่าเปิดบริการใช้งาน G Wallet หรือว่าวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสวิธีการสั่ง Food Panda นะครับ หรือว่าฝั่งสั่ง Food Delivery นะครับ ค้นหาร้านคนละครึ่งพลัสนะครับอ่าอันนี้มันจะมีคำถามพบบ่อยนะ ข้อมูลโครงการแล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็สามารถถามได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร ถ้าโทรมันจะเสียค่าใช้จ่ายโทรศัพท์เรานะครับ ถ้าเอาแชทในไลน์มันจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ อ่า <coughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะ สอบถามธนาคารกรุงไทยเพิ่มเติม มันก็สามารถไป add ไลน์ที่ธนาคารกรุงไทยได้ด้วย ธนาคารกรุงไทยนะครับ บางคนถามว่าไลน์เขาชื่ออะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าไลน์เขาชื่ออะไรนะครับ แอด กรุงไทยเน็กนะครับกรุงไทยคอนเน็กนะครับอ่าแอดแล้วก็กรุงไทยคอนเน็กนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตอนท้ายคลิปให้นะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะถามคนละครึ่งพลัสว่าเปิดให้ลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ไปถามเขาเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับคนละครึ่งพลัสเดี๋ยวติดตามต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ดูทันทีนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกที่ใต้ล่างคลิปผมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ โอเคเนาะ อ่า ถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้เกี่ยวกับคนละครึ่งพลัสเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ไปถามเจ้าหน้าที่ในไลน์ธนาคารกรุงไทยหรือว่าโทรไปถามนะครับ เพื่อให้มันแน่ชัดว่าคนละครึ่งพลัสมันปล่อยให้เราเราลงทะเบียนที่เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับในคลิปต่อไปนะครับโอเค ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ หรือว่ากดติดตามช่องไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานก็กดกดติดตามไปนะเออถ้าใครอยากจะถามไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าผมอยากจะช่วยตอบก็ช่วยตอบนะครับ ถ้าตอบได้ก็ ตอบได้นะครับ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปค้นหาข้อมูลให้ดูทันทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคเนาะ อ่ะถ้าใครอยากจะแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคนละครึ่งนะครับ ก็สามารถมาถามผมในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ